สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IT Around You นะครับ วันนี้ครับอาจารย์มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการที่ เราใช้ตัว Google Sheet เนี่ยและเราอยากทำหรือว่าสร้างตัว barcode ขึ้นมาใช้งาน เราสามารถทำได้ไหมนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe หรือแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ โอเค มาดูที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ สมมุติว่าตอนนี้ในตัว Worksheet ของเราเนี่ยนะครับ เรามีตัวอักษรที่จะทำเป็น barcode อยู่นะครับ แต่เราก็เอ๊ะไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ถึงจะแปลงตัวอักษรเหล่านี้ให้สามารถกลายเป็น barcode ได้นะครับ วิธีการง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเราอยากทำนะฮะก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนว่าตัว Google Sheet ของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะทำงานไหม มันมีฟอนต์ที่สามารถใช้ barcode ได้หรือไม่ วิธีการตรวจสอบง่ายมากเลยนะครับ ให้เรามาที่ตัว เมนูแบบอักษรตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็ลองเลื่อนดูนะครับ มันจะมีฟอนต์ barcode ประมาณนี้นะครับนะ จะเป็น barcode 39 barcode 39 x10 text นะครับ หรือว่า barcode 128 อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในตัว Account ของเราไม่มีนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีอาจจะเรายังไม่ได้เพิ่มฟอนต์นั้นเข้ามา วิธีการครับ ให้เรามาเลื่อนมาที่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับนะ ตรงแบบอักษรเพิ่มเติม นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ตรงช่องนี้เข้าไปว่า barcode แบบนี้เลยนะครับ แล้วทำตัวระบบเองนะครับ จะทำการแสดงตัวฟอนต์ของ barcode ออกมาให้เรานะครับ ทั้งหมดตอนนี้นะครับ จะมีฟอนต์ barcode ที่สามารถทำงานได้นะครับ1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ตัว แต่ตัวที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนั่นหมายความว่าตัว Account ของอาจารย์ได้ติดตั้งตัวฟอนต์ barcode นั้นไปแล้วนะครับ ถ้าท่านยังไม่มีติ๊กถูกไม่ต้องตกใจนะครับ เราอยากใช้ทั้งหมดใช่ไหมเราก็ติ๊กถูกทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัว Google Sheet ก็จะทำการนำเข้าตัวฟอนต์ที่เป็น barcode ให้เราเองนะครับนะ เมื่อเราติ๊กถูกทั้งหมดแล้วก็กดตกลงนะครับ โอเคครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รวดเร็วมากเลยในการติดตั้งตัวฟอนต์ของ barcode นะครับ คราวนี้ กลับไปดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า barcode ที่ รองรับบนตัว Google Sheet เนี่ยมันมีหลายมาตรฐานด้วยกันนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ก็จะมีทั้งตัว barcode 39 นะครับ barcode 128 แล้วก็ barcode EAN 13 นะครับ แต่ละตัวก็สามารถสร้าง barcode ได้ แต่มันจะมีความแตกต่างกันในประเภทของการใช้งานนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ barcode 39 เราจะใช้ในกรณีไหนนะครับ เท่าที่อาจารย์ค้นดูนะครับ ตัว barcode 39 เนี่ยนะครับ มันจะใช้ในกรณีที่เขาเอาไปเป็นพวกสต็อกผลิตภัณฑ์สินค้านะครับ ใน warehouse ต่างๆ เขาก็จะใช้ตัว barcode 39 นะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้ในพวกแอปพลิเคชันต่างๆ เขาก็จะใช้การสร้าง barcode แบบ barcode 39 เป็นส่วนใหญ่นะครับ และตรงนี้ทำไมมี barcode 39 เยอะจังเลยนะครับ barcode 39 ตัวบนสุดตรงนี้นะครับ ก็คือเขาก็จะทำการสร้าง barcode ขึ้นมาให้เราเฉยๆเลยนะครับ ตามข้อความที่เราส่งเข้ามา หรือข้อความที่เราต้องการสร้างนะครับ จะสร้างเป็นรหัสแท่งขึ้นมาให้เราเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น barcode 39 text หมายความว่าเขาก็จะมีข้อความปรากฏอยู่ที่ด้านล่างของ barcode นั้นด้วยนะครับแล้วก็ข้างล่าง barcode 39 extend text หมายความว่าเขาจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมครับ เช่น สามารถพิมพ์ข้อความได้ แล้วก็จะมีตัวอักขระพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็จะโชว์ข้อความ text นั้นอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ส่วน barcode 39 extend ธรรมดานะครับ ก็คือเขาจะมีการเพิ่มความสามารถของตัวอักขระพิเศษเข้าไปนะครับ แต่จะไม่โชว์เทคที่อยู่ด้านล่างของ barcode นั้นๆนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของ barcode แต่ละตัวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวต่อมานะครับก็คือ barcode 128 barcode 128 นี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกนำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของ barcode ที่ติดตามกล่องพัสดุนะครับ หรือว่าในระบบอุตสาหกรรมของการชิปปิ้งส่งสินค้านะครับ ก็จะใช้ตัว barcode 128 เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ barcode EAN 13 นะครับ EAN 13 นี้ก็จะใช้ในงานทั่วๆไปครับ เกี่ยวกับเรื่องของการค้าปลีกของสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็มันจะมีความยาวนะครับของแท่ง barcode เนี่ยรองรับได้ถึง 13 ตัวอักขระหรือว่า 13 ตัวอักษรนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ barcode ทั้งหมดที่รองรับในตัว Google Sheet นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองมาสาธิตให้ดูนะครับว่าเราจะแปลงข้อความตัวอักษรหรือว่าตัวเลขเหล่านั้นให้กลายเป็น barcode ได้อย่างไรนะครับโอเคครับ เมื่อเราติดตั้งฟอนต์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดตกลงได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะ สมมุติว่าเรามีข้อความอยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นข้อความเป็นตัวเลขแบบนี้เลย 1 2 3 4 5 6 เราต้องการแปลงเป็นแท่งรหัส barcode นะครับ เราก็มาเลือกฟอนต์ครับ อย่างเช่นเราบอกว่าอยากให้เป็น barcode 39 เราก็คลิกเลือกฟอนต์เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่เจอฟอนต์ตรงนี้นะ ลองหาจากทางด้านล่างนะครับ ก็จะเจอเช่นเดียวกันนะครับ ฟอนต์ทั้งหมดที่เราติดตั้งอยู่ก็จะโชว์มาที่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นกรณีที่เราเรียกใช้ล่าสุดครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น barcode 39 กันนะครับ ลองคลิกได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ส่วนถ้าหากมันเล็กไปก็ขยายฟอนต์เพิ่มขึ้นไปอีกครับ เช่น 24 แบบนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ข้อความที่ต้องการแปลงเป็น barcode นั้นมีตัวอักษรรวมกับตัวเลขอยู่ด้วยทำได้ไหมนะครับ ถ้าเป็น barcode 39 ลองดูกันนะครับ barcode 39นะครับ และอาจารย์อยากให้มันมีข้อความอยู่ด้านล่างของแท่ง barcode ด้วยนะครับ ลองเลือกดูนะ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากเลยนะครับ การทำ barcode เพื่อใช้งานเองนะครับ โอเค คราวนี้ลองดูตัวรหัสอื่นบ้างนะครับ ข้อความเป็นตัวอักษรเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ ลองปรับเป็น barcode 128 สินะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองขยายหน่อย เห็นไหมครับ ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ ลองเป็น 128 แบบมีข้อความด้านล่างนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะ เราก็เลยต้องมาเลื่อนหาข้างล่าง barcode 128 ตรงนี้ ถ้ามีข้อความด้านล่างรู้สึกว่าของ Google Sheet จะไม่รองรับเนาะโอเคครับทำไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับคราวนี้ มีตัวไหนอีกที่เรายังไม่ได้ลอง ลองเปลี่ยนมาใช้เป็น EAN13 text สิลองดูครับ แบบนี้นะครับได้ไหม ตัวนี้รู้สึกว่า เดี๋ยวนะครับลองดูนะเราลองอย่างเงี้ย เหมือนจะไม่สมบูรณ์เดี๋ยวลองเฉพาะเป็นตัวเลขสิครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ตัว barcode รหัส EAN13 นะครับ เราลองดูเมื่อสักครู่ไม่ได้นะครับ ก็พอดีอาจารย์ก็เลยลองไปเช็คดูนะ ลืมไปนะครับว่าไอตัว EAN13 นั้นนะครับ เราจะต้องกรอกตัวเลขให้ครบ 13 หลักนะครับนะ ถึงจะสามารถสร้างตามมาตรฐานของเขาได้ ซึ่ง barcode รหัสเนี้ยจะมีความซับซ้อนมากกว่าปกติอยู่นิดนึงนะครับ แต่อาจารย์ขอแนะนำแบบง่ายแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เราจะลองสร้างตัวเลขทั้งหมด 13 หลักนะ แล้วจะลองดูว่ามันสามารถแปลงเป็นตัวแท่ง barcode ได้หรือไม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 หลักนะครับ ขอปรับเป็นฟอนต์มาตรฐานก่อนนะครับ สมมติว่า โอเค ตอนนี้ ตอนแรกเลยนะสมมติว่ามันเป็นแบบนี้ครับนะเป็นฟอนต์อังสนานะครับ คราวนี้เมื่อเรามีตัวเลขทั้งหมดครบ 13 หลักปุ๊บ เราก็มาเลือกฟอนต์แล้วก็ปรับเป็น EAN13 text นะครับลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันสามารถที่จะ แปลงเป็นตัวเลขโทษทีครับเป็น barcode แบบ 13 หลักได้แล้ว ตามมาตรฐานของ EAN นะครับนะตรงนี้ก็ถือว่าทำได้นะครับ ก็ตอนแรกที่เราไม่ได้นะครับ เราพลาดตรงที่ว่าเราใส่จำนวนเลขไม่ครบ 13 หลักนะครับ barcode ประเภทนี้ชนิดนี้จะมีความพิเศษกว่าใน มากกว่า 2 แบบแรกนะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมตามงานของเราแล้วกันนะครับ โอเคครับวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทำตัวเป็นตัวแท่ง barcode เพื่อนำไปใช้งานในงานของท่านนะครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอความรู้ถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ